ลูกปลาเราเนี่ยครับก็จะกิน ลูกของลูกลายแดงอีกทีหนึ่งลูกของลูกลายแดงที่ออกจากตัวลายแดงตัวใหญ่นะครับลูกปลาเราจะกินได้ เขาจะอยู่ในน้ำแบบนี้ได้2-3 วันเลยนะ โดยที่เขา เป็นอาหารให้ลูกปลาเราได้เลยนะครับ ขั้นตอนที่2นะครับ สวัสดีครับพบผมในช่อง PM Meta Farm ครับคลิปนี้ผมจะมาย้ายปลากัดนะครับ ในกระป๋องนะครับไปลงกระมังใหญ่นะครับก็จะเป็นคลิปต่อจากคลิปที่แล้วนะครับเป็นการเพาะปลากัดในกระป๋องนะครับ จะมีทั้งหมด4คู่เดี๋ยวเรามาดูก่อนครับว่า ลูกปลาออกเป็นตัวหรือยังนะครับวันนี้ก็จะเป็นวันที่4นะครับนับจากวันนั้นที่ ผมตักปลาเพศเมียออก ปลามีไข่แล้วผมก็ตักปลาเพศเมียออกจนมาถึงวันนี้เป็นวันที่4เดี๋ยวเรามาเปิดดูทีละกระป๋องเลยนะ นี่เป็นกระป๋องที่1นะ กระป๋องที่1ก็เป็นตัวแล้วนะครับ นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ ก็เป็นตัวแล้ว กระป๋องนี้ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ สังเกตเห็นเป็นตัวแล้วครับเพื่อนๆเห็นไหมครับนะครับเห็นลูกปลาไหม อย่างนี้ดีฝ่าอย่างนี้ดีฝ่า ก็เริ่มเป็นตัวแล้ว เราดูกระป๋องที่2กระป๋องที่2เห็นไหมครับลูกปลาบอกห้องนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ นี่ครับ ลูกปลานะครับเขาจะอยู่ในวอร์ดนะครับตั้งแต่เป็นไข่นะครับวันแรก 1-2 วันเขาจะอยู่ใต้วอร์ดเขาจะมีอาหารนะครับอาหารใต้ท้องเขาเนี่ยก็จะช่วยให้เขาอยู่ได้ถึง 1-2 วันเลยเขาจะไม่ต้องกินอะไรเลยเราไม่ต้องให้อาหารเขาเลยนะครับเนี่ยหลังจากที่อาหารใต้ท้องเขาหมดแล้วเนี่ยวันที่3ที่4เนี่ย เขาจะออกมาว่ายแล้วออกมาว่ายคือมาหาอาหารแล้ว เขาจะแสดงว่าอาหารเขาไม่มีแล้วเขาจะออกมาว่ายนอกวอร์ดเขาแล้ว หาอาหารกินแล้ววันเนี้ย วันที่4วันเนี้ยที่เราเปิดดูวันแรกเนี่ย เราต้องให้อาหารเขานะครับพร้อมพ่อปลาเลยให้ลูกกินด้วยพ่อกินด้วย เนี่ยเขาจะเป็นวันแรกที่เขาต้องการอาหาร มากที่สุดนะครับวันนี้เราต้องให้เขานะ เพื่อนๆจะเลี้ยงในกระป๋องก็ได้นะครับหรือจะย้ายลงกระมังใหญ่ก็ได้ แต่ผมมองดูว่ากระป๋องเนี่ยใบมันค่อนข้างเล็ก เราควรที่จะย้ายจะดีฝ่าเวลาเราให้อาหารเนี่ย อาหารลงไปกินเนี่ยอาหารสะสมเนี่ย น้ำเน่าเสียเนี่ยอาจจะทำให้ลูกปลาเราร่วงได้ เราก็ควรจะย้ายดีฝ่าครับให้อยู่ที่ฟางดีฝ่า มันจะประมาณนี้ลูกค่อนข้างเยอะเลยเห็นไหม เห็นลูกไหมครับ พ่อปลาก็จะเป็นตอนนี้พ่อปลาก็มีหน้าที่อย่างเดียวคือดูแลพวกศัตรูที่จะมาทำลายลูกปลาแค่นั้นเองพวกลูกน้ำยุงลายพวกแมงปอน้ำอะไรแค่นั้นเองครับ คือตอนนี้ลูกปลาดูแลตัวเองได้แล้ว ไม่ต้องกลัวลูกปลาจะจมน้ำอะไรไม่ต้องกลัวแล้วเพราะว่าพ่อปลา ช่วยแค่ตอนฟักไข่แค่นั้นเองครับไข่ก่อนที่จะเป็นตัวแค่นั้นเองพ่อปลาจะช่วยดูแลช่วงนั้นเอง เขาจะไม่กินลูกตัวเองนะครับ ปลากัดเนี่ยครับถ้าเขา น้อยมากครับที่จะกินลูกตัวเองไม่มีทางนะครับ เขาจะดูแลลูกเขาจะเป็นอย่างดี ได้ทุกข้อนะครับ4กระป๋องวันนั้นที่ผมเพาะไว้4วิธีการเพาะปลากัดคลิปที่แล้วครับนี่เป็นคลิปต่อเลยเดี๋ยวเราไปที่ บ่ออนุบาลหรือกระมังใบใหญ่เราไปเตรียมบ่อกันว่าจะทำลักษณะแบบไหนไปครับ มาครับเดี๋ยวเรามา เตรียมบ่ออนุบาลลูกปลานะครับแล้วเดี๋ยวเราได้ย้ายปลาในกระป๋อง4กระป๋องมาเทนะครับ ผมจะเตรียมไว้4กะละมังนะครับ น้ำก็จะใส่ประมาณครึ่งกะละมังนะครับครึ่งกะละมังเลย น้ำครึ่งกะละมัง ก็จะที่ฟาร์มเนี่ยจะใช้เป็นน้ำบาดาลนะครับจะเปิดทิ้งไว้ในกะละมังเนี่ย1-2 วันนะ 1-2 วันเลย เพื่อเวลาเรามาเทเราได้เทได้เลยเราไม่ต้องพักน้ำไม่ต้องมาปรับสภาพน้ำให้ปลา นั่นเพราะว่าน้ำเนี่ยอุณหภูมิเนี่ยใกล้เคียงกันแล้ว ผมก็จะใส่เป็นลูกลายแดงลูกลายแดงก็จะอยู่ตามลายก็จะมีเป็นบ้างตายบ้างนะก็เป็นก็ยังเยอะ ยังว่ายอยู่เห็นไหมครับ ลูกลายแดงเต็มเลย ลูกปลาเราเนี่ยครับก็จะกิน ลูกของลูกลายแดงอีกทีหนึ่งลูกของลูกลายแดงที่ออกจากตัวลายแดงตัวใหญ่นะครับลูกปลาเราจะกินได้เขาจะอยู่ในน้ำแบบนี้ได้2-3 วันเลยนะ โดยที่เขา เป็นอาหารให้ลูกปลาเราได้เลยนะครับ ขั้นตอนที่2นะครับ ขั้นตอนที่2ก็จะเป็นการใส่ใบหูฟางนะครับ ใบหูฟางครับก็จะใส่ประมาณนี้เลยถ้าใบไม่ใหญ่มากก็ใส่2ใบนะครับ ก็ ผมมันจะฉีกๆอย่างนี้หน่อยถ้าฉีกๆอย่างเงี้ยถ้าเราไม่ใส่ทั้งใบเลย ฤทธิ์ของใบหูฟางเนี่ยจะออกมา ดีฝ่านะครับที่เราใส่ไปทั้งใบนะครับ เนี่ยแบบนี้เลย แล้วเราควรเอาก้านออกนะครับก้านไม่ควรใส่ไป เนี่ยเราก็ใส่เป็นใบครึ่งก็ได้ครับ นี้เลยโรยแบบนี้ ใส่เท่าไหร่ก็ได้นะครับใบหูฟางก็ไม่เป็นพิษเป็นภัยต่อปลานะครับแต่ก็ควรไม่ควรใส่เยอะจนเกินความจำเป็นจนน้ำดำเลยนะครับก็ไม่ควรนะครับ บ่อนี้ก็เหมือนกัน ถ้าฉีกแบบนี้ ก็วันที่เราเตรียมน้ำเนี่ยผมก็จะใส่เกลือไป1กำมือ เกลือสมุทรนะครับเป็นเกลือที่ ไม่มีส่วนผสมของไอโอดีนนะครับจะเป็นเกลือแบบไหนก็ได้อย่าให้มีส่วนผสมของไอโอดีนเพราะว่า เกลือที่มีส่วนผสมของไอโอดีนเนี่ย เวลาใส่ไปแล้วเนี่ยเวลา ปลาเราลงไปเนี้ย จะมีผลครับ ทำให้ปลาเขาไม่สบายตัว เกิดการระคายตัวระคายตามตัวเขานะครับเวลาเขาว่ายนะครับสารไอโอดีนตัวนี้จะเป็นผลต่อปลาเรา ถ้าเกลือแบบไหนก็ได้อย่าให้มีส่วนผสมของไอโอดีนอย่างเดียวนะครับใช้ได้หมด คลิปย้ายลูกปลาลงบ่ออนุบาลครับก็มีค่อนข้างหลายคลิปนะครับเพื่อนๆก็ ลองไปเลือกชมดูได้นะครับ แต่ละคลิปก็จะคล้ายๆกันนะครับแต่วันนี้จะเป็นพิเศษหน่อยคือว่าย้ายจากกระป๋องนะครับลงมา ในกระมังใหญ่ผมเตรียมไว้4บ่อ เราไปดูบ่อสุดท้ายกัน บ่อสุดท้ายก็เช่นกันนะครับ ก็เหมือนกันน้ำก็จะเท่ากันหมดเลย เรื่องน้ำนะครับเราก็ไม่ควรจะเปลี่ยนนะครับ จะเปลี่ยนก็ให้เลยจาก15วันไปละวันที่เราย้ายมาเนี่ยให้เลย15วันไปเราถึงจะเปลี่ยนน้ำแต่โดยปกตินะครับ ที่ฟาร์มก็จะ ใช้การเติมน้ำเอาการเติมน้ำเนี่ยก็จะเหมือนการระบายน้ำไปในตัว เหมือนปลาได้น้ำใหม่ก็คล้ายๆเปลี่ยนน้ำนะครับ ปลาได้น้ำใหม่ ก็น้ำก็คุณภาพน้ำก็ดีขึ้นเราก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยน เราดูเรื่องอาหารอย่างเดียวอย่าให้อาหารเยอะจนเกินไป ดูว่าอาหารเหลือเยอะไหมปลากินหมดไหมแล้วเราค่อยเติม แบบนี้จะดีที่สุดนะครับ อาหารมื้อแรกนะครับเหมาะกับลูกปลาเราเนี่ยก็ผมแนะนำให้เป็นลูกไรแดงนะครับจะดีที่สุดนะครับอาหารชนิดอื่นผมไม่แนะนำนะครับ ครับก็จะประมาณนี้เลยเดี๋ยวเราไป ย้ายปลาในกระป๋องมาเทกันครับไปครับ เราตัดมาชมชั้นชุดนี้กันนะครับชั้นชุดนี้เป็นชั้นแนวตั้งนะครับชุดนี้จะติดเป็นไฟ LED เส้นนะไฟ LED เส้นเราจะอยู่ด้านบนนะครับติดด้านบนส่องออกมาด้านล่างครับก็จะเห็นตัวปลาได้อย่างชัดเจนนะครับ ตัวไม้เราเป็นไม้สันนอกนะครับเป็นไม้เนื้อแข็งโดนน้ำได้ปกตินะครับผมจะพ่นแลกเกอร์เสริมให้2รอบนะครับ ชุดนี้จะมาพร้อมขานะครับขากันล้มนะครับถึงไม่พิงข้างฝาก็สามารถตั้งได้นะครับ ขนาดความกว้างด้านหน้า41นิ้วความลึกด้านใน4นิ้วความสูงจากพื้นถึงสุดชั้นนะครับ36นิ้วนะครับ มาพร้อมกระโหลกขนาดความกว้าง3ลึก3สูง6นะครับจะเป็นกาวซิลิโคนสีดำกระจกจะหนา3มิลนะชุดนี้จะวางโหลได้ชั้นละ13ใบ ได้โหลทั้งหมด39ใบนะครับ ครบชุดตามภาพเลยนะครับ สวยงามไหมล่ะครับ เราจัดไปชมคลิปกันต่อเลย มาครับแล้วผมก็ย้ายปลา4กระป๋องมาแล้วครับ ไว้หน้ากระมังแล้วนะเดี๋ยวเรามาทำการเทกัน เดี๋ยวเรามาเริ่มเทที่กระป๋องที่1กันก่อนเลย นี่ก็เป็นลูกปลาของเรานะครับ ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ก็ ผมพักน้ำไว้แล้วเนี่ย 1-2 วันเนี่ย น้ำก็จะเราก็ไม่ต้องปรับแล้วเราหนึ่งกระป๋องเราก็ สามารถเทได้เลยนะครับ จะประมาณนี้เลย นะครับเราก็แค่ปล่อยน้ำเข้ามาก่อนนะครับ เพื่อป้องกันปลาเราช้ำจนเกินไปปล่อยน้ำเข้ามาก่อนแบบนี้เลย ปล่อยน้ำเข้ามาให้น้ำเสมอกันใช่ไหมครับ พอน้ำเสมอกันแล้วปุ๊บเนี้ย เราก็ฟั่มลงมาเลยครับ ฟั่มแบบนี้เลย แค่นี้ครับ นี่ครับลูกปลาเราก็ลงไปละเรียบร้อย เดี๋ยวเขาก็ลงไปกิน ลูกของลูกไรแดงเพราะว่าผมใส่ไปแล้ว1 วันลูก ไรแดงตัวเล็กเนี่ยที่ออกจากลูกของเขาเนี่ยลูกปลาเรากินได้ละพ่อปลาก็จะเก็บกินไรแดงที่ตายหรือไรแดงตัวใหญ่ได้ก็กินพร้อมกับลูกๆเขาเป็นมื้อแรกไปเลยนะครับ ประมาณนี้ ป๋องที่2ก็เช่นกัน ลูกค่อนข้างเยอะเลยถ้าเราเลี้ยงในกระป๋องเนี่ย ผมคิดว่านะครับ มัน หนาแน่นเกินไปครับแล้วก็ในกระป๋องเนี่ยน้ำค่อนข้างน้อยดูลูกน่าจะตรงถึงประมาณ 200-300 ตัวนะครับของนี้ เยอะมากครับ ผมถึงจะเลือกที่จะเทลงกระมังเลยดีฝ่า จะดีที่สุดนะครับสำหรับการ เพาะเลี้ยงปลากัดนะควรที่จะให้เขาอยู่ในน้ำเยอะๆจะดีกว่าการเพราะว่าปลากัดเนี่ย จะรอดไม่รอดลูกจะร่วงหรือเปล่า ลูกปลาจะรอดเยอะหรือเปล่าก็อยู่ที่น้ำครับน้ำก็เป็นปัจจัยหลักๆเลยนะครับ ที่ว่า เพื่อนๆบางทีลูกปลาหายไปไหนหมดก็คือบางทีน้ำเนี่ย มันเสียด้านล่างพื้นเนี่ยเราไม่รู้นะครับว่าน้ำเสีย ลูกปลาเขาอยู่ในน้ำเนี่ยเขารับรู้หมดเพราะเขาจะอยู่ใต้น้ำเขาจะเก็บพวก เศษอาหารกินข้างใต้น้ำครับ ปลากัดจะไม่กินอาหารที่ลอยๆครับพวกลูกปลาเนี่ย เขาจะกินอาหารที่ มีชีวิตที่กระดุกกระดิกไปมาหรือที่จมน้ำ ถ้าเราโรยพวก อาหารซองหรือพวก อาหารอะไรพวกนี้ที่ลอยน้ำเนี่ยลูกปลาไม่กินแน่นอนครับไม่ต้องใส่นะครับอาหารพวกนั้น ไม่ควรที่จะใส่ รับรองลูกปลาไม่กินแน่นอน อย่างนี้เราก็ทำเช่นกัน แล้วก็ปล่อยน้ำเข้ามาก่อนให้น้ำเขาเสมอก่อนเพื่อที่เวลาเราเทลูกปลาเราจะได้ไม่เหวี่ยงจนเกินไปน้ำจะได้ไม่ดันอย่างนั้น ฟ้ามแบบนี้เลย แค่นี้ก็เรียบร้อย เราไปดูกระป๋องนู้น ป๋องสุดท้าย นี่เป็นบ่อที่4เช่นกัน ก็4คอกนี้ก็ได้ลูกค่อนข้างเยอะทุกคอกนะครับ อันนี้จะเป็นกาแล็กซี่ พ่อแดงนะครับ พ่อออกสีแดงๆดูค่อนข้างเยอะเลย ก็อย่างเนี้ยเหมือนทำเหมือนกันทุกบ่อ ผมจะทิ้งพ่อไว้ ดูแลลูกประมาณ15วันครับอย่างน้อย15วันนะครับ ถ้ารีบใช้พ่อก็เอาขึ้นประมาณ15วันถ้าเราไม่รีบ เอาพ่อไปเพาะต่อเราก็ไว้เป็นเดือนก็ได้นะครับหรือจะไว้ให้ลูกโตเลยก็ได้ คือพ่อเขาจะอยู่กับลูกเขาได้ตลอดเขาจะไม่ทำร้ายลูกเขานะครับก็จะทิ้งพ่อไว้เพื่อให้พ่อดูแล ศัตรูต่างๆที่จะมาทำร้ายลูกปลาจะมากินลูกปลาพวกแมงปอน้ำยกตัวอย่างครับพวกแมงปอน้ำพวก ยุงลายอะไรพวกนี้ลูกน้ำยุงลายก็จะประมาณนี้ หลังจากนี้ไปเราก็แค่ ดูแลเรื่องอาหารอย่างเดียวพอ เราจะมาดูอาหารสัก2วันเราก็มาดูอาหารทีนึงว่าลูกลายเราเนี่ยที่ใส่ให้ไปเนี่ยหมดหรือยังแค่นี้พอนะครับ ไปอย่างอื่นก็ไม่ต้องทำอะไรเลยตอนนี้น้ำก็ไม่ต้องเติมเพราะว่า น้ำเราครึ่งกะละมังเนี่ยค่อนข้างที่จะเน่าช้าละ เสียช้าแน่นอนถ้าเราดูเรื่องอาหารก็ อยู่ไปยาวๆได้เลยนะครับครับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ พาเพื่อนมาชมวิธีการย้ายปลากัดในกระป๋อง ลงกระมังใหญ่นะครับ หากเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับเดี๋ยวไว้วันหลังเรามาพูดจา แบ่งปันความรู้เกี่ยวกับปลากัดกันใหม่นะครับ หากเพื่อนอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับปลากัดเรื่องไหนหรือมีความคิดเห็นต่างๆเกี่ยวกับปลากัดนะครับการเลี้ยงปลากัดก็คอมเมนต์ แบ่งปันความรู้กันได้เลยนะครับวันนี้ผมขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับทุกคน